รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมครัวเนชั่นหรือว่าเนชั่นกรุ๊ปของเราครบรอบ50ปีแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานและน่าภาคภูมิใจมากๆที่ครัวเนชั่นของเราอยู่คู่กับวงการข่าวสารของประเทศไทยมาได้นานขณะดนี้อย่างไรก็ตามครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ50ปีอย่างยิ่งใหญ่เราจึงได้เปิดรายการพิเศษที่ชื่อว่า50 Master เราจะไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจ ไปเรียนรู้จากบุคคลเหล่านี้ว่าอะไรคือเคล็ดลับสู่ความสําเร็จที่ทําให้เขามาไกลได้จนถึงจุดนี้เช่นเดียวกับเครรอเนชั่นของเราและวันนี้ผมยืยนอยู่ที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยใช่ลรวครับแขกรักชิญของผมก็คือบุคคลระดับตํำนานผู้ยืยนอยู่ในจุดสูงสุดของหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณสนันอังอุบลกุนสนันอังอุบลกุล ถือเป็นนักธุรกิจอีกท่านหนึ่งนะครับที่ผ่านร้อนผ่านหนาวและข้ามวอดอยู่ในวงการการค้ามาอย่างยาวนานเป็นที่รู้จักและก็ยอมรับอย่างกว้างขวางนอกจากท่านจะเป็นนายใหญ่แห่งบริษัทสีไทยซูเปอร์แวร์จำกัดมหาชนผู้ผลิตและผู้จําหน่ายสินค้าพลาสติกสาหรับใช้ในครัวเรือนหรือเฟอร์นิเจอร์พลาสติกท่านยังผลิตชิ้นส่วนรถยนต์และชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านรวมถึงเป็นผู้ผลิตสินค้าเมลามีนสําหรับโต๊ะอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก อีกหนึ่งบทบาทก็คือการเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานหอ,อการค้าไทยนะครับนี่นับเป็นก้าวย่างสำคัญของการบริหารงานในตำแหน่งดังกล่าวเพราะองค์กรหอ,อการค้าไทยเป็นองค์กรเอกชนขนาดใหญ่ที่มีบทบาทหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการการค้าภาคเอกชนในการประสานงานทางการค้าและเศรษฐกิจระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐบาลและข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลเกี่ยวกับนโยบายรวมถึงแนวทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ และตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับ1นึ่งในมาสเตอร์ไทยแลนด์ผู้เป็นระดับตำนานนะครับนั่นก็คือคุณสนั่นอังอุบลกุลท่านเป็นประธานกรรมการหอ,อการค้าไทยแล้วก็เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทสีไทยซูเปอร์แวร์จำกัดมหาชนสวัสดีคุณสนั่นครับ,รบสวัสดีครับคุณตาครับครับก่อนจะพูดถึงบทบาทเรื่องของหอ,อการค้าว่าอยู่ในจุดไหนอย่างไรจะต้องพัฒนาต่อไปอีกไกลแค่ไหนขอกลับไปจุดเริม่มต้นก่อน คุณสนั่นไปร่วมงานไปเริ่มต้นกับบริษัทสีไทยซูเปอร์แวร์ได้ยังไงครับสีไทยซูปเปอร์แวร์นี่ก่อตั้งโดยคุณสุมิตรเลิศสุมิตรกุลนะครับเมื่อ58ปีที่แล้วก็เป็นธุรกิจในครอบครัวทําพวกพลาสติกและผมได้รับการทาบทามให้มาเป็นผู้บริหารนะครับเมื่อ48ปีที่แล้วได้มีการเอานําพวกภาชนะจานชามเมลามีนนะมาให้กับทางสีไทยซูปปเปอร์แวร์ก็คือช่วงที่จากการบุกเบิก10ป,ปีแรก โดยผู้ก่อตั้งก็มาเป็นยุคที่เราเรียกว่าก่อร่างสร้างตัวนะก็เรามีการรู้จักในการสร้างแบรนด์แล้วก็ทำให้พัชนะเมลามีนเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะครับให้กับผู้บริโภคในประเทศหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการเอาบริษัทสีไทยซปเปอร์แวร์เข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นเป็นบริษัทมหาชน ยุคที่4เราเรียกว่า o o o t to r r a t นะครับก็หลังจากต้มยำกุ้งเนี่ยสีไทยซูเปอร์ไวร์เเจอปัญหาเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกับบริษัทใหญ่ๆห,หลังจากที่ต้มยำกุ้งแล้วเนี่ยเราลอดพ้นนะจากวิกฤตอันนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะพลิกธุรกิจของเราเนี่ยให้เติบโตได้เราเรียกว่า Good to Great เท่าที่ฟังดูนี่ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับตำนานตั้งแต่ธุรกิจในครอบครัวมาเป็นมหาชน ผ่านการเป็นแปลงครั้งใหญ่ๆของโลกผ่านต้มยำกุ้งเขา้าสู่ยุคดิจิทัลเท่ากับว่านี่มัหลายยุคหลายสมัยว่าอะไรนะครับที่คุณสนั่นเผชิญมาแล้วรู้สึกว่าแต่ละยุคมันมีสิ่งให้เรียนรู้ว่าผมคิดว่าเราต้องมีความเชื่อนะครับว่าโลกปัจจุบันนี้เนี่ยมีความผันผวนมากมายนะครับเศรษฐกิจทุกอย่างก็ถูกกระทบไปหมดนะฮะความไม่แน่นอนเนี่ยมันมีสูงมากนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ความสับสนทุกอย่างเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับอีกเรื่องหนึ่งความคลุมเครือที่ไม่มีใครที่อาจจะฟันธงได้ว่าอันนี้คือใช่อันนี้คือไม่ใช่นะครับฉะนั้นในการบริหารจัดการทุกอย่างนี่มันต้องเขาเรียกว่าต้องมีความรวดเร็วมีความฉับไวแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงมากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องทํางานเป็นทีมขณะเดียวกันเนี่ยคนในองคอ์กรเนี่ยจะต้องเราเรียกว่าต้องมี knowledge ต้องมีความรู้นะครับในทางด้าน แต่ละด้านเนี่ยในเชิงลึกด้วยครับแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันมีความยากต่างกันยังไงไหมครับขณะนี้เราบอกว่าถ้าใครไม่รู้จักที่จะใช้เทคโนโลยีมาบริหารจัดการนะครับแม้แต่เรื่องกระบวนการผลิตแม้แต่เรื่องทางด้านการบริหารจัดการเรื่องการเงินอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับเรื่องคอมมิวนิเคชั่นทุกอย่างเนี่ยมันคงจะไปไม่รอดแล้วครับและสิ่งที่สําคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย ทั้งโลกเนี่ยมันจะแครเกี่ยวกับเ,เรื่องสิ่งแวดลอ้อมนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราพยายามที่จะสนับสนุนนะครับเกี่ยวกับเรื่องไบโอพลาสติกอย่างนี้นะครับเอาพวกพืชเกษตรทั้งหลายเนี่ยมาแปลงแล้วก็มาทําเป็นพวกพลาสติกอย่างนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทําให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันเกาะติดกับคนยุคใหม่ และขณะเดียวกันนี่มันก็จะช่วยนะครับในการที่จะรักษาสิ่งแวดลอ้อมอันนี้ก็คือความยั่งยืนของธุรกิจของสีไทยในอนาคตนะครับครับเพราะฉะนั้นความยั่งยืนเป็นสิ่งสําคัญและเป็นสิ่งที่สีไทยซูเปอร์แวร์ให้ความสําคัญมาดูตลอดครับก็จะอยู่กับเรื่องนี้ไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเทรน์กระแสไหนโลกจะเปลี่ยนยังไงสีไทยซูเปอร์แวร์จะอยู่ยงคงกระพันแน่นอนเพราะตอนน,อนี้เป็นดิลทูลาสเป็นปรัชญาแล้วแน่นอนครับ,รบแน่นอนครับ คราวนี้กลับไปเรื่องที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตการทํางานของผู้ชายชื่อสนั่นคืออะไรเรามีบุคลิกผู้นําที่มีความชัดเจนะนะครับโดยที่เราบอกว่า 5E ถ้าไปถึงไหนเนี่ยเราจะสร้างเลกาซีของเราเนี่ยบอกว่าไอ้คนนี้คือบุคลิกเขาเขาเป็นยังไงทุกวันนี้บทบาทของหอ,อการค้ากับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยยิ่งภายใต้สถานการณ์โควิดที่ต้องอยู่กับมันไปอีกยาวนานพอสมควรเนี่ยหอการค้ากําลังทําอะไรอยู่บ้าง การบริหารเวลาของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดไม่ต้องไปเครียดกับงานนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีทางออกของมันตลอดชีวิตการทำงาน40กว่าปีที่ผ่านมาผ่านอะไรไมาเยอะเห็นอะไรไมาเยอะคิดว่าอะไรคือเรื่องที่ยากหรือว่าทา้าทายที่สุดเรื่องอยากเรื่องหนึ่งก็คือจะทำยังไงเชื่อมระหว่างคนรุ่น เก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยเป็นแนวทางเดียวกันอันนสาน,นกันยาก,ยากที่สดุดนะครับฉะนั้นเราเรียกว่าเนี่ย y ฟมิลี่ s ิสเนสที่ในเอเชียเขาพูดถึงเนี่ยยุคแรกเนี่ยก็คือคนที่ก่อร่างสร้างตัวคนยุคที่2เนี่ยก็คือ,อ,อจะทําให้รักษาได้นะครับยุคที่3เนี่ยก็คือยุคที่มันทําลาย Family Business ส่วนใหญ่ก็คือคือเลิกลากันไปก็เป็นเพราะอย่างนี้นะฮะถ้ารู้จักที่จะเชื่อม ระหว่างผู้นำรุ่นใหญ่กับรุ่นใหม่เนี่ยเข้าด้วยกันนี่มันเป็นซีเนอรี่เป็นพลังที่มีความสำคัญมากนะแล้วก็เราก็ต้องเชื่อนะครับว่ากลุ่มหนุ่มสาวเนี่ยอย่างเนี่ยเขามีในเป็นยุคข,ของเขาแหะครับเรื่องเทคโนโลยีนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนรุ่นใหญ่เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบก็คือผ่านประสบการณ์มาแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะมีความรอบคอบ แล้วก็มีเน็ตเวิร์กนี่สำคัญที่สุดฉะนั้นถ้ากลุ่มยังเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับกลุ่มผู้นำใหญ่เนี่ยเขามีเน็ตเวิร์กของเขาซึ่งคุณไม่สามารถจะมาสร้างภายใน10ปี20บปีนะครับจะทำอย่างไรรถึงจะใช้ประโยชน์นะครับจุดอ่อนและจุดแข็งเนี่ยเข้าด้วยกันราวนี้กลับไปเรื่องที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตการทางานของผู้ชายชื่อสนันคืออะไรครับ เรามีบุคลิกผู้นำที่มีความชัดเจนนะครับโดยที่เราบอกว่า5 e ถ้าไปถึงไหนเนี่ยเราจะสร้างเล g a กาซีของเราเนี่ยเราพูดง่ายๆว่า5 e e แรกคือ empathy เราจะทําอย่างไรถึงจะทําตัวเราเนี่ยไม่อ่อนแอแต่ต้องอ่อนโยนครับ,รบเรื่องที่2องเนี่ยแอมพาวเรเราต้องมีความเชื่อว่าคนเก่งกว่าเราเนี่ยจะทําให้เราเก่งขึ้นนะครับเรื่องที่3เนี่ยก็คือพวกเราเรียกว่า engagement ถ้าคุณได้คนเก่งปบรุ่นย่างแล้วเนี่ยทำงานสนุกแล้วเขามีเวทีที่จะให้เขาแสดงเนี่ยนะครับ engagement มันมีแน่นอนจากนั้นแล้วเนี่ยตัว e ที่4ก็คือ encouragement เราจะต้องพยายามที่จะสร้างสิ่งที่โดนบันดันใจไม่ใช่ใช้เขาอย่างเดียว<ม>เราต้องดูแลเขานะครับแล้วก็สร้างกำลังใจนะครับคนยิ่งรุ่นใหม่แล้วเนี่ยทำอะไรแล้วท่านจะได้อะไร นี้เป็นต้นอันที่5ที่เราเรียกว่า enable เราจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนเนี่ยที่เขากำลังทำอยู่และเป็นอุปสรรคของเขาเราจะเข้าไปช่วยในลักษณะไม่ใช่โคชชิ่งนะครับปัจจุบันนี้เราเรียกว่า mentoring ไปเป็นพี่เลี้ยงเขาได้อย่างไรชี้ให้เขาเห็นว่านี่คือทางออกเพราะฉะนั้นคิดว่าจุดเด่นและเป็นจุดที่ภาคภูมิใจมากที่สุดในตัวเองของคุณสนันก็คือความเป็นผู้นำ แล้วก็การเป็นนักจรจาเป็นมือประสานที่จะสามารถทําให้เรื่องยากๆสําเร็จได้ครับด้วย 5e <ช>ประชานี้ทุกวันนี้บทบาทของหอ,อการค้ากับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยยิ่งภายใต้สถานการณ์โควิดที่ต้องอยู่กับมันไปอีกยาวนานพอสมควรเนี่ยหอ,อการค้ากําลังทําอะไรอยู่บ้างครับหอการค้านี่เป็นสถาบันที่โอมามีประวัติศาสตร์ตั้ง88ปีนะครับแล้วต้องยอมรับครับว่าทุกท่านเนี่ย ทุกสมัยเลยที่ผู้นำขององค์กรนี้เนี่ยเขาได้สร้าง culture คือวัฒนธรรมขององค์กรที่มีความเข้มแข็งมากนะครับแล้วก็มีการสารต่อบอกว่าอย่างราบรื่นที่สุดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากฉะนั้นเราจะเห็นว่าทางพอกันค้าเราเองเนี่ยจะขับเคลื่อนในลักษณะ3 value chain ด้วยกัน1นเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการค้าและการลงทุนนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องเกษตรและอาหารนะครับและเรื่องที่สามเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวและการบริการผมมาเป็นประธานของหอาการค้าไทยและสภาหอาการค้าแห่งประเทศไทยคนที่25นะครับก็ยังต้องการสารต่อเจตนารมณ์และก็สิ่งที่เราได้ตั้งใจทำไว้ก็จะทำต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นถึงว่าประเทศไทยสิ่งที่ เราสร้างความกังวลแล้วก็มีท่านกลินสารสินนะครับได้วางไว้ว่าเออเราจะต้องขับเคลื่อนทั้งสองด้านหนึ่งเรื่องการออพัฒนาคนในการที่จะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับให้ได้เรื่องที่สองออลดความเดื่อมล้ําจะทำอย่างไงตั้งแต่สมัยคุณอิสระเอยอ,อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งส่วนเหล่านี้เนี่ยเราไม่หลุดจากประเด็นเหล่านี้นะครับประเทศไทยเนี่ยมันกำลังอยู่ในลักษณะเศรษฐกิจถดถอย นะครับเราจะฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างนะเราก็จะถามว่าเกิดอะไรขึ้น Y h y นะครับตั้งไว้ก่อนว่า Y h y และทำไมคนเนี่ยขาดความเชื่อมั่นในการลงทุนต่อทั้งคนไทยและก็ต่างประเทศอันนี้คือเริ่มต้นด้วยว่าทำไมเราถามขลับตัวเราเองก่อนทำไมเรื่องที่สองเนี่ยเราก็วัดอะไระที่เราจะต้องแก้ไข อะไรที่เราจะต้องมาพัฒนาอะไรที่จะต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้ในฐานะที่เราเป็นองค์กรเอกชนนะครับที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจนะของประเทศด้วยส่วนหนึ่งนะครับฉะนั้นถ้ามีคำว่าวอดแล้วเนี่ยเราก็มาว่าเอาละฮาจะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้มันสามารถจะฟื้นฟูเ,เศรษฐกิจของประเทศชาติของเราได้ดีนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเห็นคุณสนั่นมีบทบาทมากนะครับเป็นเหมือนเจ้า้าพแล้วก็นําภาคธุรกิจมาประสานกับภาครัฐเวลาที่ประชุมร่วมกันนี่ภาครัฐฟังไหมฟังกลุ่มเอกชนกลุ่มเราไหมผมว่าท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะที่ปรึกษาของนายกนะครับรับฟังเราด้วยความตั้งใจด้วยครับเพราะเราต้องการที่จะช่วยด้วยความสร้างสารรค์ และเราเป็นผู้ที่อยู่หน้างานรู้จริงนะให้ข้อมูลและก็ให้ทางออกนะครับ,รบให้กับรัฐบาลเราทำหน้าที่คือเชื่อมโยงนะครับทุกภาคส่วนจากนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถจะดรอคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมกันสร้างสารรค์เราเกิดมี40 CEO ขอ,องบริษัทใหญ่ๆเนี่ย CEO เองเนี่ยเข้ามาให้ความคิดเห็นร่วมกันสร้างสารรค์นะครับ ช่วยกันขักดันครับนะฉะนั้นออกมาก็คือ connect the d o t สร้างความเชื่อมัน่นร่วมกันสร้างสรรค์นะครับช่วยกันผลักดันอันนี้คือคสิ่งที่เราได้ปฏิบัติจริงกันเป็นรูปธรรมออกมาครับประเทศไทยที่ควรจะเป็นเกิดณตอนนี้เนี่ยคือผมว่าประเทศไทยนี่มีสเสน่ห์มากๆพูดถึงเรื่องอการท่องเที่ยวนะครับคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับ ความสําเร็จในการบริหารงานของตัวคุณสนั่นเองับที่ทําให้มาถึงจุดนี้ได้เราสามารถจะทํางานได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันสมองของเราจะได้ทํางานตลอดเวลา ือเท่าที่ฟังดูหอการค้ารู้ตัวเสมอว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่มีเป้าหมายชัดเจนทีนี้ความคาดหวังต่อประเทศไทยนะครับจะไม่พูดอนาคตณตอนนี้และวันข้างหน้าสิ่งที่หอการค้าคาดหวังประเทศไทยที่ควรจะเป็นคืออะไรสิ่งที่อยากจะเห็นที่หอการค้าที่อยากจะทําที่พูดถึงเรื่องภาคเกษตรเราจะทําอย่างไรนะครับที่ว่าจะทําให้เกษตรเนี่ยเป็น smart f เม m e r ได้อันนี้คือตอนนี้เราก็อยู่ใน process ที่กำลังเรียนรู้ แล้วก็กําลังอขอความร่วมมือจากประเทศจีนอยู่รประเทศจีนเนี่ยมี2ฝันด้วยกัน100ปีของสองฝัน100ปีฝันแรกก็คือจะทําอย่างไรถึงให้ประชาชนคนจีนเนี่ยคือหายจนนะครับหายความจนซึ่งปีนี้เนี่ยก็คือในสีเจิ้นผินได้ประกาศออกมาแล้วเฮ้ยเขานี่ทําให้ประชาชนเนี่ยไม่มีความแตกต่างมากจนเกิด ความเหลื่อมล่ามมากเกินไปนครับนี้ทําได้สําเร็จ100ปีความฝันของเขาซึ่งสิ่งเหล่านี้ทําอย่างไรก็คือเขาเอาคนหนุ่มคนสาวนะครับและคนเหล่านี้เนี่ยมันเรียนมาเรื่องเทคโนโลยีมีพวกความรู้ต่างๆทํำเมนเทอร์ให้กับคนหนุ่มสาวเหล่านี้กลับไปที่ภาคเกษตรไปช่วยพวกคนรุ่นเก่าพ่อแม่ทําให้เกิดสมาร์ทฟาร์เมอร์นะครับทําได้ครับแต่สิ่งที่สําคัญที่เขาทําสําเร็จก็คือ เขาจะสร้างเมนทอร์ให้กับพวกคนรุ่นใหม่อีกทีหนึ่ง,งก็คือสร้างมาร์เก็ตเพลสคือเรื่องการตลาดตอนนี้การตลาดมันอยู่บนแพลตฟอร์มใช่ไหมคนหนุ่มสาวก็เช่นเดียวกันรัฐบาลเขาเก่งอยู่แล้วเรื่องเทคโนโลยีสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับที่เรากําลังจะเคลื่อนนะครับในภาคเกษตรด้วยนอกจากบริการเรื่องการค้าการลงทุนเรื่องภาคเกษตรเราก็จะต้องทําให้ได้นะครับฉะนั้นเอ็นห ปีฝันอันที่2องีก30ปีข้างหน้าก็คือประเทศของเขานี่ต้องการเป็นประเทศที่อยู่ในมหาอำนาจนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีความชัดเจนนะครับในการบริหารของภาคเอกชนและอินฟอร์มตัวไอเนี่ยออกไปเราก็จะได้ความร่วมมือความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเข้ามาเป็นลักษณะนี้ครับคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับ ความสําเร็จในการบริหารงานของตัวคุณสนั่นเองครับที่ทําให้มาถึงจุดนี้ได้ผมคิดว่าหนึ่งเราจะต้องเป็นผู้ที่คิดดีทําดีนะครับพูดดีพูดดีและสิ่งที่สําคัญที่สุดมากกว่านั้นที่คนไม่ค่อยพูดกันก็คือต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีด้วยนี่ท่านพุทธทาสอันทพ,พิขุเลยนะเนี่ยค,คิดดีพูดดีทดําดียุคใหม่นี้เพิ่มภาพลักษณ์ที่ดีเข้าไปด้วยใช่งั้นเดี๋ยวคนไม่เห็นใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่กุศั่นทำมาโดยตลอดใชคระเป็นเคล็ดลับสู่ความสําเร็จจนถึงปัจจุบันสุดท้ายอวยพรเนชั่นหน่อยครับเนชั่นกรุ๊ปของเราหรือว่าคร mm ัวเนชั่นเดินทางมาถึง50ปีแล้วตามสีไทยซูปเปอร์แวร์มาติดผมว่าต้องขอชื่นชมนะครับในความสําเร็จของเดอะเนชั่นมาได้ถึงครึ่งศตวรรษณเดียวกันก็เป็นช่องที่เป็นมัลติแชนแนลซึ่งมันก็เกาะติด การเปลี่ยนแปลงของทุกยุคสมัยนะฉะนั้นสื่ออันนี้เนี่ยสามารถจะยั่งยืนถึงปัจจุบันนี้ได้ต้องขอชื่นชมนะครับในวิสัยทัศน์ลัขณะเดียวกันก็ได้ทําจริงด้วยนะครับฉะนั้นเป็นสื่อที่ให้ประโยชน์กับประชาชนเป็นอย่างมากนะครับทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านสังคมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมคิดว่าก็อยากจะให้นะครับให้กำลังใจนะทางกลุ่มเชั่นนะครับ ได้ประสบความสาเร็จแล้วก็ยังยึดถือนะครับในประจาในการทํางานแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะครับให้เข้ากับนะครับทุกยุคทุกสมัยการเปลี่ยนแปลงของโลกไปนะครับขอให้เนชั่นนี้มีมีธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นที่พึ่งนะครับของ ประชาชนของคนไทยทั้งภาครัฐเอกชนนะครับและประชาชนตลอดไปครับครับผมขอพอบคุณกุณลนัทอันกุศลมากๆนะครับนี่แหละครับคุณผู้มชมเราได้เรียนรู้สิ่ง,งต่างๆมากมายจากผู้ชายที่เป็นระดับตํานานเป็นมาสเตอร์ตัวจริงของประเทศการจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่รวอง,ง่ายแต่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีปรัชามีแนวคิดและมีความมุ่งมั่นที่เพียงพอเป้าหมายต้องมี และตระ้จักปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยวันนี้ผมได้ความรู้เยอะเลยนะครับทั้ง5 e ทั้ง Lazy และสิ่งอื่นๆแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราดู50 master ก็จะได้สิ่งเหล่านั้นเช่นเดียวกันวันนี้การได้มานั่งคุยกับคุณสนัน่นถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้เรียนรู้จากบุคคลที่ผมอนุญาตใช้คำนี้ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยประสบการณ์และก็ความรู้ที่สั่งสมมานานหลายทศวรรษ ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับผมแล้วก็คนดูมากๆนะครับผมรู้ว่าการจะผ่านแต่ยุคแต่สมัยเนี่ยมันมีเรื่องใหม่ที่ต้องเรียนรู้เสมอแต่เนื้อสิ่งอื่นใดการจะขึ้นมาเป็นผู้นําองค์กรระดับประเทศสิ่งที่เราจําเป็นจะต้องมีเลยนอกเหนือจากเรื่องของการเปิดใจรับฟังแล้วก็คือการที่เราต้องรู้จักตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและทําให้ได้ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับอย่างน้อยๆคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะเพิ่งทราบเหมือนกับผมว่าสภาหาอการค้าแห่งประเทศไทยอยู่คู่กับประเทศชาติของเรามานานกว่า80ปีแล้วและผู้ชายคนล่าสุดที่ขึ้นมาดํารงตําแหน่งผู้นําในองค์กรแห่งนี้ก็คือคุณสนั่นอังอุบลกุลบทบาทหน้าที่หลังจากนี้ของสภาหาอการค้าไทย จะสามารถผักดันธุรกิจไทยไปได้มากแค่ไหนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจับตาแต่สําหรับรายการ50 Master สุดยอด50บุคคลระดับตํานานแห่งประเทศไทยนั้นบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะครับว่าไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนทางช่อง Nation TV ช่อง22และ Master คนต่อไปของผมจะเป็นใครห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ว่าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ